Altis สองพันสิบห้า นะครับ ตอนนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ ซี วี ที ล้อ สิบเจ็ด ท่อใบหนึ่งนะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน โซฮอล์เก้าห้า นะฮะ คันนี้มีระบบแก๊ส แอล พี จี ด้วย น่าจะของ เอ ซี ก็ แต่คันนี้ไม่ได้จูนแก๊สเพิ่มนะ เป็นระบบ โอ บี ดี ก็ปรับมาตามน้ำมันแล้ว แต่ว่าติดบางไปหน่อยนะฮะ ก็ให้ดีถ้าพี่เจ้าของดูก็ กลับไปร้านแก๊สให้เขาเกลี่ย เกลี่ยช่วงท้ายให้หน่อยนะฮะ แต่ถ้าอยากจบๆก็รับจูนนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีส่วนของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโนจูนนะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้านาที สิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ เกียร์ ซี วี ที เกียร์ ซี วี ที Toyota ค่อนข้าง ตอบสนองดีกว่า Honda เยอะเลย นะฮะ โอเคมา เดี๋ยวมาดู speed test นะครับ เปิด แอร์ เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ไป อันนี้วิ่งน้ำมันนะฮะ ไม่ได้วิ่งแก๊ส อ่ะ ต่อเกียร์นุ่มด้วย รอบขึ้น ไม่อมแบบเดิมนะฮะ โอ้ มาไวดีวะ โอ้ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะฮะ ลองดูฮะว่าแตกต่างจากรถท่านไหมนะฮะ ก็พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับชนิดเชื้อเพลิง สลับเกียร์ หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่ก็ลำลูกกาคลองเจ็ดคลองเจ็ดที่ผมรับแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ ไม่รับอย่างอื่นนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่ก็จูนอย่างเดียวนะฮะ บวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางฮะ Facebook YouTube Google Maps TikTok นะฮะ สี่ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบเลย ก็แอดไลน์ได้เลยนะฮะ ก็ส่งงานสำหรับ Toyota Altis นะฮะ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ ก็ Remap น้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้านะฮะ ปรับให้ครบทุกอย่าง จูนแล้วรอบมันก็จะลึกขึ้นเดินเนียนๆนะฮะประหยัดขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ